สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติบนช่องกิตติคนคำนวณทีวีนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึง หวยวันพุธนะครับ เพราะว่าวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตรงกับวันพุธนะครับผม พุธข้างขึ้นนะครับ ขึ้นสองค่ำเดือนเจ็ดปีขานนะครับ พี่น้องทุกคน เอาอย่างนี้นะครับ เอายังไง ยังไงก็แล้วแต่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปของกิตติคนคำนวณด้วยนะครับผมไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆนะครับ ส่วนท่านใดที่เป็นผู้ชมใหม่นะครับ หรือผู้ชมเก่าที่ หาช่องกิตติคนคำนวณ ต้นฉบับเมื่อก่อนเนาะมันโดนลบไปนะครับเนาะ นะครับพอเห็นหลายคนทักผมมาทางไลน์นะครับ ทักมาทาง inbox นะครับ หาไม่เจอนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจระบบของ YouTube เหมือนกันเนาะ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เผื่อบางท่านที่กำลังหาอยู่หาไม่เจอนะครับ นะครับ ขนาดผมแชร์ไปให้แล้วนะ <laughs> ผมส่งลิงก์ไปให้แล้วนะ บางท่านก็ ไม่มีการแจ้งเตือนนะเห็นเฉพาะคลิปที่ผมส่งไปให้นั่นแหละนะครับ ท่านใดเป็นผู้ชมใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ หรือผู้ชมเก่าก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ถ้าท่านชมคลิป บ่อยๆนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนบ่อยๆนะครับผม หวยวันพุธนะครับ ที่ตรงหน้าคือหวยวันพุธตั้งแต่วันที่สิบหก กรกฎาคมนะครับ ปีหกหนึ่งเนาะจนถึงสิบหกมีนาคมปีหกห้า ซึ่ง เอามาเฉพาะวันพุธนะครับ ปีหกห้าเนี่ยออกมาแล้วงวดเดียวนะครับสำหรับหวยวันพุธก็คือวันที่สิบหกมีนาคมนั่นเอง ผลก็คือแปดหกเจ็ดกับสามศูนย์นะครับ ผมมี คือหลังๆมาเนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำ คลิปสรุปผลงานเนาะนะครับ ผมเพิ่งเปิดดูนี่หวยวันพุธที่ผมทำในวันที่สิบหกมีนาเนาะที่ทำในงวดวันที่สิบหกมีนาเนาะ มันออกสามศูนย์เนาะนะครับ สองตัวล่างนะครับมันออกสามศูนย์ข้างบนออกแปดหกเจ็ดเนาะ มันมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมทำ เลขไม่เคยเด่น วันพุธอะเนาะแล้วก็เลขเด่น บ่อยที่สุดวันพุธเนี่ยโอ้ยกิติ ข้างล่างมันออกสามศูนย์เนาะหน่วยล่างศูนย์ออกบ่อยสุดแล้วศูนย์ก็มาจริงๆเนาะวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมามันออกสามศูนย์เนาะ อันนี้ก็ตรงนะครับ ผลก็คือสามศูนย์เนาะวันที่สิบหกมีนาคม นะครับตรง แล้วก็ วันที่ เอ่อสามตัวบนเนาะแปดหกเจ็ดเนาะ สามตัวบนนี่แปดหกเจ็ด หน่วยบนนี่คือเลขแปดนะครับ สิบบนคือเลขสองที่มาบ่อยสุดเนาะสำหรับหวยวันพุธแล้วก็ร้อยบนคือเลขศูนย์กับเลขหก ตัวที่ติดเด่นก็มีเลข หกกับเลขศูนย์จริงๆอาจจะไม่ใช่ ตาม อาจจะไม่ใช่ตามหลัก ที่แจ้งให้ทราบเนาะแต่ทั้งสองตัวนี้ก็เด่น เด่นบนทั้งสองตัวเลยนะครับ อันนี้หลักร้อยนะ อันนี้หลักสิบนะ แปดหกเจ็ดเนาะวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมา เอ่อ เลขเด่น แม่นแล้วนะครับเลขดับก็ก็มีพลาดเหมือนกันเนาะแต่นี่มันมันทายหลายตัวไง เลขที่ไม่เคยเด่นเลยเนาะ มันออกสามศูนย์ล่างเนาะเลขที่ไม่เคยเด่นวันพุธ หนึ่งสี่หกหน่วยล่างนะเนี่ยนะครับ อันนี้คือเลขไม่ไม่เคยเด่นเลยนะครับสำหรับหวยวันพุธเนาะหน่วยล่างคือหนึ่งกับสี่หนึ่งสี่หกเนาะ ส่วน ส่วนสิบล่างก็คือ สาม สี่ หก เก้าศูนย์ สิบล่างที่มันเด่นงวดที่ผ่านมานะครับพุธที่ผ่านมาก็คือเลขสามนะ สามศูนย์นะครับอันนี้พูดถึงหวยวันพุธเนาะหลายๆท่านอาจจะสับสนนะครับ มันออกสามศูนย์อันนี้เด่นนะ แต่แต่สี่ตัวเนี้ยนะครับ สี่หก เก้าศูนย์เนี่ยดับจริงๆ เพราะฉะนั้นมันมันทายหลายตัวไง นะครับมันทายหลายตัวก็เลยทำให้ อาจจะทายผิดบ้างนะครับผม ส่วน ส่วนหลักหน่วยบนเนี่ย เออเจ็ดนี่เด่นนี่นะนะครับอันนี้ เจ็ดเด่นเนาะพูดถึงวันหวยวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมานะ พูดถึงผลหวยนะครับซึ่งเป็นวันพุธด้วยกันนี่แหละ หลักสิบก็คือหก หลักร้อยก็คือแปดนะที่มันเด่นนะครับ พลาดแค่เลขเจ็ดตัวเดียว นะครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวที่ไม่เคยเด่น หกกับศูนย์หน่วยบนก็ยังเป็น หกกับศูนย์อยู่เหมือนเดิมเพราะเจ็ดเด่นเรียบร้อยแล้วในงวดวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมา ส่วนหลักสิบกับหลัก ส่วนหลักสิบกับหลักร้อยนี่ก็หนึ่ง หนึ่งสี่หลักสิบเนาะ อันนี้สามตัวบนนะครับแล้วก็หลักร้อยก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านะครับก็ยังดับอยู่ก็ยังไม่เคยเด่นนะครับ สองตัวล่างก็ตัดเลขสามออกไปเนาะเพราะมันเด่นเรียบร้อยแล้วงวดวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมา สี่ หก เก้า ศูนย์ ก็ยังไม่เคยเด่น นะครับก็ยังไม่เคยเด่นในงวดวันที่ อ่าในงวดวันพุธเหมือนเดิมนะครับหนึ่ง สี่ หกก็ยังไม่เคยเด่นหลักหน่วยล่างนะครับหวยวันพุธเหมือนเดิม เช่นเดียวกันนะครับ สามเนาะ สามศูนย์อันนี้ แปดหกเจ็ดโอ้สามตัวบนนี่ทายถูกหมดเลยนะเนี่ย ก็ไม่ใช่สิอันนี้คือเลขเด่น <laughs> โอเคโอเค นะครับ ต้องมีเลขสามแล้วแหละ โอเค ถ้าผมพูดวกไปวนมาหรือ ทำให้สับสนต้องขออภัยตรงนี้ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเนาะ คือผมไม่ได้เตรียมสคริปต์มา คือผมอ่ะคิดอยากจะถ่ายคลิปอยากจะเล่าให้ฟังผมก็เปิดกล้องแล้วก็ <laughs> ไล่ยาวเลยต้องขออภัยจริงๆนะครับผม มาที่ ข้อมูลใหม่ล่าสุดเนาะนี่มาแล้ว ตามนี้แหละ อันนั้นเป็นข้อมูลหวยวันที่สิบหกมีนาคมเนาะก่อนหวยออกนะครับที่ผมมาเล่าให้ฟัง เลข เลขหวยวันสามตัวบนนะครับหวยวันพุธเนาะ มันมีจุดสังเกตที่ที่น่าสังเกตมากนะ เนี่ย สิบหก พฤษภาหกหนึ่งนะครับ แล้วก็หนึ่ง สิงหาหกหนึ่ง ดูสามตัวบนนะครับจับเป็นคู่ๆอย่างนี้เนาะ หกสองเก้า หกศูนย์สองเนี่ย เปลี่ยนจากเลขเก้าเป็นเลขศูนย์นะครับนี่ นะครับ หรือถ้าจะนับทั้งห้าหลักเลยเนาะสามตัวบนสองตัวล่างด้วยเนาะ ก็จะมีเลขแค่สี่ตัวนะครับหกสองเก้าศูนย์ คือคือเลขส่งต่อนั่นแหละเลขตัวเดิมอะตัวเดิมมาออกในงวดถัดไปนะครับ ก็ยังเหลือหกกับศูนย์กับสอง เนาะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างงวดนี้นะครับห้าตัวนะครับไม่ใช่ห้าตัวที่ห้าหลักนะครับห้าหกสี่ หนึ่งห้านะเพราะฉะนั้นมีเลขแค่สี่ตัวห้าหกสี่หนึ่ง เอออันนี้มาแค่ตัวเดียวคือเลขห้านะครับ งวดนี้นะครับ สี่ตัวเช่นเดียวกันเออเลขแค่สี่ตัว ศูนย์เก้าห้าสองนะครับ ห้ากับสองมา ส่วนใหญ่มาบนนะครับส่วนใหญ่มาบน หนึ่งสองสามสี่ห้า สี่งวดแล้ว อันนี้ก็เลขสี่ตัวเหมือนเดิมนะสองห้าแปด สามนะครับ มาดูผล แปดสาม แปดสาม เออลงล่างแล้วเลขห้าลงล่างแล้วนะครับ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดสาม ห้าเจ็ด มาดู สามศูนย์สาม เจ็ดศูนย์ โอ้โห ขาดแค่เลขห้ากับเลขแปดเนาะ คือได้เจ็ด ได้ได้เจ็ดศูนย์ด้วย ได้ศูนย์สามด้วย คือ อย่างนี้เลยนะ นะ เข้าสองตัวบนสองตัวล่างเลยนะ เนี่ยนะครับ เข้าสองตัวบนสองตัวล่างแล้วนะ เอาเป็นเลข เอาเป็นเลขคาดการณ์ได้เลยนะนะครับ สามตัวบนกับสองตัวล่างเนาะ มาดูสามศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์ เออ ตืด ตืดเลยนะครับ หกสองแปดกับหนึ่งเก้าเนาะ เพราะไม่มีสักตัวเลย ไม่มีสักตัวเลย มางวดนี้นะครับสามสิบธันวาเนาะหกสองแปดกับหนึ่งเก้า มาดูผลในงวดวันที่สิบหก มิถุนาหกสี่นะ แปดหกหนึ่งกับหนึ่งเจ็ด นี่ แตกสามตัวบนด้วยนะครับ แล้วเลขหนึ่งก็ยังเด่นล่างอีกต่างหากนะ แตกสามตัวบนนะ จากเลขห้าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเลขห้าตัวนี่วินเป็นเลขชุดสามตัวได้สิบชุดนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดบ่อยๆเนาะ แบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะ มา มาดูถัดไป เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกงวดนะครับ มันไม่ได้แตกสามตัวบนเข้าชุดสองตัวบนสองตัวล่างแบบนี้ในทุกๆงวดหรอก แต่ รูปแบบมันชัดเจนนะครับ มันมีโอกาส แปดหกหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดเนาะ ก็มาแค่เจ็ดตัวเดียว มาบนมาล่างเลย จากเลข เลขสี่ตัวนะ เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งบนล่างนะครับ แล้วก็ สี่เจ็ดห้ากับเจ็ดเก้าเนาะโอ้มาแค่ มาแค่ห้าตัวเดียวอีกแล้ว เหมือน เหมือนวันนี้เลย นะ มาแค่ห้าตัวเดียว อย่างที่บอกไว้นะ มันไม่เป็นอย่างนี้ทุกงวดคือมันไม่ได้เข้าชุดสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างแบบ ทุกงวดหรอก แต่ว่ามันมีเลขเด่นอยู่แล้วแหละ นะครับ สองแปด สองห้าแปดกับแปดสอง โอเค งวดนี้ ล่าสุดนี้ยิงไปใหญ่เลย มาแค่ตัวเดียวคือเลขแปดเข้าหลักร้อยด้วยนะครับ นะวิ่งบนต่างหาก เด่นบนหลักร้อย เออ ก็ อันนี้อย่างที่บอกไว้เนาะผมมาพูดแบบไม่มีสคริปต์เนาะไม่ได้เตรียมข้อมูลมาไว้นะครับผมลงข้อมูลหาข้อมูลมาลงไว้เสร็จปุ๊บ ก็เปิดดูข้อมูลของงวดวันพุธล่าสุดก็คือวันที่สิบหกมีนาคมเนาะที่ผ่านมา เออมีข้อมูลที่ผมเล่าให้ฟังแล้วมันตรงกับผลหวยด้วยนะครับ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็จับสังเกต <laughs> แบบบางๆมั่วๆนะครับไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับมันอาจจะยืดยาวเสียเวลา กับข้อมูลเล็กๆน้อยๆนี่คือวิธีการของผมแหละในการหาเลขมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับก็จะเล่าประมาณนี้แหละ เนาะ งวดที่แล้วงวดที่แล้วงวดที่แล้ว คือผมมีข้อผิดพลาดนะครับ ผมมีข้อผิดพลาดที่ผมทำคลิปเลขวิ่งเนาะจริงๆอ่ะมันวิ่งห้าถูกต้องแล้วแหละนะครับงวดที่แล้วเนาะ แต่ว่า ไอไอตัวเลขคาดการณ์หกตัวที่ผม ลงข้อมูลล่าสุดเนาะ ห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์แปดสี่สามเจ็ดเนี่ยเป็นของวันที่สองพฤษภาคมนะครับ สิบหกพฤษภาคมจริงๆคืออันนี้ผมขออนุญาตย้อนเป็นงวดที่แล้วก่อนนะ ห้าหนึ่งสองสี่แปดศูนย์นี่คือเลขคาดการณ์ หกตัวของงวดที่แล้วนะวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ คือมันมีคลิปล่าสุดที่ผมลงไว้นะนะครับ ผมเอา ตัวเลขจากวันที่สองพฤษภาคมมาเล่าให้ พ่อมีพ่อแม่พี่น้องฟัง นะครับก็เลยทำให้ข้อมูลตรงนั้นผม เพิ่งมาดูเมื่อวันหวยออกอะหลังหวยออกนะครับเออ รู้ว่าหวยตัวเองเข้านะครับมันเข้าสองหนึ่งเข้าหนึ่งสองเนาะ นะครับ แล้วก็สามตัวบนนี่ ก็ให้ตัวรองไปอยู่นะหนึ่งสองศูนย์ นะครับ อันนี้จะเห็นเฉพาะท่านที่สมัครรับข้อมูลเนาะ แล้วผมก็ไม่ได้ส่งข้อมูลให้ครบทุกคนด้วยนะเพราะว่าตั้งแต่ปีปีหกห้ามาเนี่ย นี่เป็น นี่เป็นงวดที่สองนะที่หวยผมเข้า แต่ก็เข้าไม่ตรงด้วยแหละนะครับเข้าสองหนึ่ง ตัวกลับหนึ่งสองเนาะ แล้วก็เข้าตัวโต๊ดนะครับถ้าเอาไปหกกลับก็จะได้อยู่ หนึ่งสองศูนย์เป็นตัวรองด้วยนะครับหลายท่านก็จะเล่นแต่ตัวเด่นนั่นแหละ อันนี้ก็พลาดไปแต้มเดียว อันนี้ก็พลาดแต้มเดียวเซ็งเลยนะครับ ถ้าจับศูนย์มา ใส่ตรงนี้นะครับเป็นตัวรองล่างนี่ก็โอเคอยู่นะกิตติ โอเค นะครับคลิปนั้นผมลบออกนะครับเพราะผมใช้นี่ ใครที่ดูคลิปเลขวิ่งวันที่สิบหก นะครับ พฤษภาคมที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าผมเขียนตัวนี้ลงไปเนาะ ซึ่ง ผมได้ลบไปแล้วลบคลิปไปแล้วเพราะว่าผมให้ข้อมูลไปผิดนะครับแต่ถ้าใครที่ดูเลขคาดการณ์หกตัว นะครับก็จะเห็นชุดนี้แหละ ต้องขออภัยในความผิดพลาดด้วยนะครับผม โอเคมันผ่านไปแล้วนะครับแต่สำหรับงวดนี้ ก็หวังว่าจะปัง ก็ขอให้เหมือนปีหกสี่ที่ผ่านมาเนาะในช่วงต้นปีประมาณสองเดือนสามเดือนแรกนั่นแหละก็จะประมาณนี้ หวยไม่ค่อยเข้าหรอกมันจะไม่เข้าช่วง กลางปีจนถึงสิ้นปีนะครับ ขอให้เป็นเหมือนปีที่แล้วแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ